ถ่ายกันไปต่อถ่ายกันไปต่อแล้วถ้าไม่แล้วถ้าลงถ้าถ่ายรูปไปลงเฟซเนี่ยคนที่เขาเอาส่งมาให้เขาจะเสียใจไหมว่าเอาไปให้คนอื่น
ไม่เสียใจเขาจะไม่เสียใจทำไมเขาไม่สนใจเลยเขาดีใจโอ้โหบอสเยอะมาก
ใช่ไหม
เจ้านายข่อย เจ้านายข่อยนี่เจ้านายเจ้าของร้านอาหารหวานไทยผู้อยากกินมากินเด้อค่ะเด้
ถูกใจมากๆเลยนะคะ
อ
ขอบคุณสำหรับสตอนะคะ ที่เราเอามาเผื่อแผ่ คนอดอยากแถวแถวนี้
กินสตอแล้วสตอไม่บอสสตอด้วย
สตอค่ะกินสตอก็ยิ่งสตอ double ไปอีกค่ะ
เจ้านายข่อยพี่น้องข่อยเฮ็ดงานนำเรานี่แหละ
โอ้ย
พนักงานล้างจานล้างจาน
ขอบคุณนะคะ ใครส่งมาให้ก็รับบุญไปตามๆกันนะคะ นี่คือการทำบุญนะคะ
ทำบุญแค่ฝักเดียวก็มีความสุขนะบอสนะ
มันได้บุญมากเลยเพราะว่าชอบมากมากเลย
แค่ฝักเดียวนี้ก็สุดยอด โอ้ย พี่แมวมาทำงานแล้วหุ่นเอ้ยร้านหวานไทยอาหารแซ่บสิเป็นรสไทยเลยพี่น้องบ่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
มาเลยนะคะแฟนคลับ ยายนีหนูนามาเยี่ยมได้นะคะ
นู่น
ที่หวานไทยนะคะ
หวานไทยสต็อกโฮล์ม
แฟนคลับทั่วประเทศนะคะยินดีต้อนรับนะคะ
<laughs> อีหลีแกเฮ็ดอาหารแซ่บ
<laughs> นั่นน่ะกุ๊
ของไม่ดีแกไม่เอาเข้าร้าน
กมือหนึ่งกำลัง กวานอยู่
<laughs>
ข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวนี่ไหม
น้องก๊อฟ
ข้าวเหนียวหมูทอดไหม
เนี่ยกินหมูทอดข้าวเหนียว ดูสิ <laughs> ดีนะไม่กดเลย
ติดไหม
เตะดีนะไม่กด
ติดเป็นแฟนแม่เป็นแฟนเป็นแฟนแฟนก็เป็นแฟนคลับอย่างนี้เหรอ
แฟนน้องก๊อฟก็เป็นแฟนคลับยายเหรอลูก
ไอ้ ก๊อฟโผล่หน้าหน่อยสิ
<laughs> นี่แหละพี่น้องทำงานโอ้สบาย ทำงานจะกลับออกรบเวลาลูกค้ามาโอ้สู้กันหัวซักหัวความสักกระเทียมโดดเด่น <laughs>
เอาไหมข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่เอาหรอกบอส
หมูอ่ะไอ้เนื้อทอด
เขากินนี่นั่นเดียวไก่
กินแล้วเหรอ
เขากินนิดๆหน่อยๆอย่างนั้นเลยหนูก็ อยากมาหาตั้งนานแต่ไม่ได้มา
ใช่ไหม
ก็คิดถึงประเทศเรียนสตอเยอะหนูก็เลยว่าส่งให้บอสรักดูสิ
เห็นแล้วอยากกิน
แม่เป้าก็บอกอยากได้ครีมหนูก็ไม่มีเวลามาให้เกมาไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลามา
จะเป็นไงเป็นไงช่วงนี้
ช่วงนี้ก็สบายดีโอ้หนูคิดถึงไม่ได้มันไม่มีเวลามา <laughs> เจ้านายข่อย
มันจะเขาจะถ่ายรูปด้วยแล้วเขาจะลงเฟซ
ค่ะโอเคกับบอส